อะไรยังไงสื่อปูนลิเวอร์พูลส่องฟอร์มกองหน้าตุรกีในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะ อะไรยังไงอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขอาเดรียนเปิดตัวกับทางด้านของเรอัลเบติสเซ็นเฝ้าเสาสองปี อะไรยังไงเป้าหมายต่อไปทีเอโกอัมลาลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการยันแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสาม ปีในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลประกาศสองข่าวดีแข้งตัวหลักเตรียมจะร่วมซ้อมพรีซันอย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของอันแพรยิสมาร์นะฮะกองหน้าจากด้านของกาลาตาสลายได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ฟอร์มดีกับต้นสังกัดและก็การลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางสื่อตุรกีอย่างทางด้านของบิริเยนนะฮะเปิดเผยว่าทีมดังจากทางด้านของพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลนั้นได้ให้ความสนใจอันแปรยิลสมาสตัวริมเส้นของกาลาตาสลายยอดทีมจากทางลีกแดนไก่งวงในตลาดซัมเมอร์นี้โดยทีมงานหงแดงลิเวอร์พูลได้ดูฟอร์มนักเตะรายนี้ในขณะที่กำลังลงเล่นให้กับทีมชาติในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งพวกเขาเองก็เพิ่งจะถูกเขี่ยตกรอบควอเตอร์ไฟนอลเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยการรายงานข่าวอ้างนะว่าลิเวอร์พูลนั้นชื่นชมในฝีเท้าของยิลสมาสเป็นอย่างมากและก็กำลังเริ่มการเจรจานะฮะเพื่อจะยื่นข้อเสนอให้พิจารณาไปในเร็ววันนี้ทั้งนี้ทางด้านของสืบทราบมาว่าทางด้านของกาลาตาสลายเองได้ตั้งค่าตัวของปีกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เอาไว้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ขณะที่เจ้าตัวนั้นลงเล่นในศึกยูโรไปทั้งหมด ห้า นัดแต่ไม่สามารถทำประตูและก็แอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวในครั้งนี้ อะไรยังไงอาเดรียน ซานมิเกลนายประตูจอมเก่าเซ็นสัญญา สอง ปี เข้าร่วมกับทางด้านของเรอัลเบติสสโมสรในลีกบ้านเกิดในครั้งนี้ของสเปนเป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านของนายประตูในวัย สามสิบเจ็ด ปีปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลยื่นไปให้โดยเลือกที่จะย้ายกลับไปเฝ้าเสาให้กับทางด้านของเรอัลเบติสที่เป็นที่สโมสรแรกของเขาในสเปนแบบไม่มีค่าตัวในครั้งนี้ โดยอาเดรียนนั้นถูกเซ็นสัญญามาแทนที่คลาวดิโอบราโวนายประตูตัวเก่าอีกรายจากทางด้านของชาวชิลีที่ย้ายออกหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับอาเดียนนั้นก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเบติสโดยเฝ้าเสาให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง สามสิบสอง นัดก่อนจะย้ายมาอยู่กับเวสต์แฮมในฤดูกาล สองพันสิบสาม ฉะนั้นหมดสัญญาและก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า โดยเฝ้าเสาให้กับทางทีมหงแดงไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดพร้อมได้เหรียญแชมป์ทั้งยูฟ่าซุปเปอร์คัพพรีเมียร์ลีกคาราบาวคัพสโมสรโลกและก็คอมมูนิตี้ชิลด์ทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วย หาเรื่องไงตีเอโกอัลคันตาราดาวเตะทีมชาติสเปนออกมาประกาศยืนยันแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสาม ปี หลังจากที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ โดยงานนี้ผมพร้อมจะเสมอนะฮะที่จะตอบแทนสิ่งที่ได้รับมา ผมซาบซึ้งกับช่วงเวลาที่แฟนฟุตบอลทำให้ผมมีความสุข ตีเอโกอัลคันตาราก็ได้กล่าวทิ้งท้าย โดยขอขอบคุณฟุตบอลรวมไปถึงทุกคนที่เคยเคียงข้างกันมาโดยตลอดทาง ซึ่งทำให้ผมนั้นเป็นทั้งผู้เล่นและก็คนที่ดีขึ้น แล้วเจอกันในเร็ววันนี้จากตีเอโกโดยทางด้านของตีเอโกหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่มีการตัดสินใจนะว่าจะเอาเขาเนี่ยหรือว่าเอายังไงกับอนาคตของเขาดี แต่ว่าล่าสุดนั้นมีการยืนยันแล้วว่าดาวเตะชาวสเปนิชเองนั้นจะแขวนสตั๊ดในครั้งนี้ โดยทางด้านของตีเอโก้ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาตอนอายุ สิบแปด ปี จากนั้นก็กวาดแชมป์มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลาลิก้าสี่สมัย โกปาเดเร และก็แชมเปี้ยนลีกอีกอย่างละหนึ่งสมัยในครั้งนี้ โดยเขาคนนี้ได้ย้ายไปที่กวาดแชมป์ต่อที่บาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันสิบสาม โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า นัด พร้อมกับชูถ้วยแชมป์บุนเดสลีกา เจ็ด สมัย และก็แชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกสมัย ต่อจากนั้นทีโก้ก็เข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ และก็เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าซีซั่นล่าสุดนั้นเจอกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวน จนได้ลงสนามเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นอกจากนี้เขาได้ลงเล่นกับทางทีมชาติสเปนไปทั้งสิ้น สี่สิบหก เกม ทำไป สอง ประตูในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันทางด้านของสปอร์ตสื่อดังของสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าบาร์เซโลนาเองนั้นกำลังทาบทามจะเป็นสตาฟโค้ชของฮันซี่ฟลิกซึ่งเชื่อนะว่าตีเอโก้จะตอบรับข้อเสนอในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ อะไรไงมีการรายงานมาข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าทางด้านของ Mohamed Salah และก็วาตารุเอนโดเองก็อาจจะไปเล่นฟุตบอลที่โอลิมปิกให้กับประเทศบ้านเกิด แต่ล่าสุดนั้นก็มีการยืนยันแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาเตรียมซ้อมช่วงปรีซันกับลิเวอร์พูลนะ โดยสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันบอกว่า Mohamed Salah และก็วาตารุเอนโดสองแข้งสำคัญจะกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงปรีซันอย่างแน่นอน หลังจากที่มีข่าวเรื่องการไปเล่นให้กับทางทีมชาติกับทางด้านของผู้บัญชาโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยลิเวอร์พูลเอโคเองก็เปิดเผยว่าสตาร์ทีมชาติอียิปต์และก็กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมที่จะกลับมารายงานตัวเพื่อจะลงฝึกซ้อมและก็เตรียมความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นในช่วงวันพรุ่งนี้ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ต่างก็ได้รับการคาดหมายได้ว่าจะมีชื่อนะฮะอยู่ในทีมชาติของตนเอง ในการที่จะลงเล่นฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมที่นครปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยอยู่ในโควต้าอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งแต่ละชาติเองก็สามารถใส่ชื่อได้ไม่เกิน สาม คน อย่างไรก็ตามทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวไปร่วมทีมแต่อย่างใด แต่ว่ากำลังเตรียมจะกลับมายัง แอคซ่า Training Center เพื่อจะที่รายงานตัวและก็ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีม ภายใต้การทำงานของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตต่อไปสำหรับทางด้านของซาร่านั้นเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือน แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการขยายสัญญาออกไป โดยทางด้านของสโมสรยืนยันแล้ว อย่างไรก็ตามแม้พวกเขาจะไม่สามารถรั้งนักเตะเอาไว้ได้ ก็ไม่ต้องการจะขายให้กับทางทีมอื่น ในตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันนะ อะไรยังไงแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มเจ้าของทีมลิเวอร์พูลกำลังทำการเจรจาเพื่อที่จะขอซื้อบ็อกซ์โดสโมสรฝรั่งเศสที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนัก ซึ่งบ็อกซ์โดเนี่ยถูกปรับหล่นชั้นไปยังลีกระดับสามของประเทศอย่างน่าอ่าอย่างนาซีอองนานหนึ่งนะฮะ โดยหน่วยงานเฝ้าระวังทางการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสหรือว่า ดี เอ็น ซี จี วันอังคารที่ผ่านมาหลังล้มเหลวในการรับประกันสำหรับช่วงซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้สำหรับสโมสรกำลังอุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าว และตอนนี้ก็มีเวลา สอง สัปดาห์ในการสรุปการซื้อขาย เพื่อจะให้พวกเขายังคงสถานะในลีกเดิร์ชในฤดูกาลหน้า ซึ่งบ็อกซ์โดและก็ เอฟ เอส จี เนี่ยนำเสนอการเทคโอเวอร์ต่อจากด้านของ ดี เอ็น ซี จี ในการประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยการนี้แฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปแสดงความสนใจอย่างมีศักยภาพในการซื้อกิจการสโมสรฟุตบอลฝรั่งเศส ชีรองแดงเดอะบล็อกโด และก็อยู่ในขั้นตอนการเริ่มต้นของการเจรจาและการมีส่วนร่วมสำหรับทางด้านของ เอฟ เอส จี ก็ได้กล่าวในขณะที่กระบวนการยังอยู่ในขั้นตอนการสำรวจ เราจะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติม เมื่อ เอฟ เอส จี แต่งตั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นประธานทางด้านของเจ้าหน้าที่บริหารด้านฟุตบอลของบริษัทเมื่อช่วงต้นปี ส่วนหนึ่งของข้อเสนอดังกล่าวรวมไปถึงการช่วยระบุและก็บริหารจัดการสโมสรที่สองกันด้วย ซึ่งบ็อกซ์โดเองก็ได้รับอนุญาตให้อยู่ยังอยู่ในการพิจารณาคดีครั้งแรกโดยทางด้านของ ดี เอ็น ซี จี วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเจ้าของดีกรีแชมป์ลีกฝรั่งเศส หก สมัย ตกไปเล่นในลีกระดับสองของประเทศเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไง Mohamed Salah กับวาตารุเอนโดสองสตาร์ของลิเวอร์พูลจะกลับมารายงานตัวกับหงแดงในวันพรุ่งนี้เพื่อจะเตรียมซ้อมสำหรับช่วงปรีซันและจะได้พบกับอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่คนใหม่เป็นครั้งแรก โดยการที่ทางด้านของลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าโมซาลาห์กองหน้าคนสำคัญและก็วาตารุเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นจะกลับมารายงานตัวกับต้นสังกัดในวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมเพื่อเตรียมตัวสำหรับช่วงปรีซันโดยการนี้ทางด้านของ King of Egypt นะฮะและก็มิดฟิลด์ชาว ทางด้านของปูชิโดจะกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยชาติในศึกยูโรและก็โกปาอเมริกาเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับในช่วง pre-season ที่ แอคซ่า Training Center ในย่านเคิร์สบี้ในครั้งนี้ โดยสำหรับการกลับมารายงานตัวในครั้งนี้ทำให้ซาร่าเอนโดและก็จะพบกับอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์ซึ่งเขาคนนี้เข้ามารับงานแทนที่เจเก้นครอปที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาและจะได้เริ่มฝึกซ้อมครั้งแรกกับนายใหญ่คนใหม่ฐานี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับเรอัลเบติส อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เซบีย่าก่อนที่จะลงฟาดแข้งในเกมลีกสูงสุดในเมืองผู้ดีช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบห้า เยือนอิปสวิชทาวน์วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ